รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เบลอยากจะแนะนำให้สาวๆได้รู้จักกับ Apple Cider ค่ะ แต่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้มาบ้างแล้ว เพราะ Apple Cider ได้รับความนิยมในคนกลุ่มหนึ่งที่นำมาดูแลสุขภาพมานานแล้วด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะคะ ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ trick ดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดแปด หรือทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช BeautyBeBelle ค่ะ ฮิรูสกา เจลใส ดูแลรอยแผลเป็น Apple Cider คือน้ำส้มสายชูหมักที่เกิดจากแอปเปิลออร์แกนิกค่ะ ซึ่งแอปเปิลตัวนี้นะคะไม่ได้ผ่านการกรองและไม่ได้ผ่านความร้อนใดๆทั้งสิ้นค่ะ ซึ่ง apple cider เนี่ยนะคะสามารถเอามาทำเกี่ยวกับความสวยความงามเกี่ยวกับผู้หญิงของเราได้ด้วยล่ะค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่จะไปรู้เทคนิคดีๆนะคะ มาดูแลเรื่องรอยแผลเป็นกันดีกว่าค่ะ ด้วยนี่เลยค่ะฮิรุสกาเจลใสดูแลรอยแผลเป็นค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ Apple Cider คือน้ำส้มสายชูหมักที่เกิดจากแอปเปิลออร์แกนิก ซึ่งไม่ได้ผ่านกระบวนการที่ใช้ความร้อนและการกรองใดๆ ทำให้เอนไซม์และแร่ธาตุจากธรรมชาติยังครบถ้วน และน้ำส้มสายชูหมักที่ดีจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลค่ะ เมื่อส่องกับแสงจะสังเกตเห็นเส้นใยบางๆ ที่เรียกว่า Master อยู่ที่ก้นขวด และจะมีมากขึ้นตามอายุจึงไม่จำเป็นต้องเก็บในตู้เย็นนะคะ Apple Cider นะคะมีแร่ธาตุต่างๆ ที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะ โดยเฉพาะโพแทสเซียมค่ะ เพราะว่าโพแทสเซียมนะคะเป็นอาหารที่จำเป็นสำหรับเซลล์ค่ะ จะช่วยทำให้ร่างกายนะคะ ผิวพรรณสดชื่นเต่งตึงค่ะ ถ้าสมมติว่าร่างกายเนี่ยค่ะโพแทสเซียมไปนะคะ ผิวพรรณของเราก็จะไม่สดชื่นค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีกรดอะซิติกด้วยค่ะ กรดอะซิติกใน Apple Cider เนี่ยนะคะจะเป็นตัวดึงไขมันออกมาใช้ให้เป็นพลังงานค่ะ เพราะว่าถ้าเรามีตัวนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะคือไฟเบอร์ค่ะ ไฟเบอร์จะเป็นตัวดึงคอเลสเตอรอลออกจากร่างกายค่ะ นอกจากนี้นะคะ Apple Cider ยังมีวิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง และวิตามิน บี สอง ค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงของเราเนี่ยดูสวยใสอยู่ขึ้นเสมอเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มวิธีกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากการที่ผสม Apple Cider นะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ลงในน้ำอุ่นนะคะ ต่อจากนั้นนะคะก็น้ำผึ้งค่ะสองช้อนโต๊ะผสมลงไปเลยนะคะ สูตรนี้นะคะก็คือหลังจากเราตื่นนอนปุ๊บก็ดื่มได้เลยค่ะ เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยจะเข้าไปช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ จะทำให้เราขับถ่ายดีขึ้น และอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าวันไหนอ่อนเพลียนะคะ หรือว่านอนดึกอ่ะควรเลยสูตรนี้เพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยจะทำให้เราไม่อ่อนเพลีย
You're killing me now. And I won't be denied by you.
สำหรับ Apple Cider เนี่ยนะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือช่วยในเรื่องของการดูดซึมอาหาร และก็ดูดซับสารอาหารต่างๆ ได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งเนี่ยนะคะ จะช่วยให้เราสดชื่นขึ้นสำหรับใครที่นอนดึกนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ work มากๆ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบรสชาติของ apple cider นะคะเบลรู้มันเปรี้ยวมากค่ะ แต่ว่าอยากจะบอกนะคะว่ามันได้ผลมากค่ะ กินปุ๊บปรี๊ดปราดเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบเบลยังมีอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะมาทำให้เพื่อนๆสวยได้ด้วย apple cider ค่ะ ช่วงหน้าค่ะ
ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ทริคดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดแปด หรือทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช BeautyBeBelle ค่ะ
เบลรู้ค่ะว่า apple cider เนี่ยรสชาติมันเปรี้ยวเข็ดฟันมากๆ ก็เข้าใจนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นค่ะเบลเลยมีอีกหนึ่งวิธีนะคะมาบอกกันค่ะ เป็นวิธีที่เอา apple cider นะคะมานวดนวดนวดค่ะสำหรับคนที่มีไขมันมีผิวเปลือกส้มหรือเอ่อมีเซลลูไลท์นั่นเองนะคะ ตัวนี้มาช่วยได้ค่ะ เอามาผสมนั่นนิดนุ่นหน่อยแล้วมันนวดนวดนวดทุกวันอุ้ยดีเชียร์
สาวๆ คนไหนยังมีขากลับมาสวยเรียวเข้ารูปอีกครั้งฟังทางนี้เลยค่ะ เพราะเราสามารถลดไขมันส่วนเกินได้ด้วยการนวดค่ะ ซึ่งสิ่งที่ต้องเตรียมนั้นมีเพียงแค่แอปเปิลไซเดอร์ และน้ำมันมะกอกเท่านั้นเอง เราจะใช้น้ำมันมะกอกหนึ่งส่วน และใช้แอปเปิลไซเดอร์สองส่วน ต่อการนวดตามบริเวณที่เราต้องการค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน
เรามาเริ่มต้นการนวดเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากการตั้งฉากขานะคะ ให้ตั้งฉากกับบริเวณลำตัวนะคะยกขึ้นมา แล้วก็เริ่มนวดกันเลย
นวดแต่ละตุ่มนะคะขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงต้นขา
You walked into my life
นวดไปตามเข็มนาฬิกานะคะ
then wearing your typical curious eyes.
นวดประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ
ทำแบบเดียวกันทั้งสองข้างเป็นประจำทุกวันนะคะ จะทำให้เราเห็นความแตกต่างได้ว่าขาของเราเรียวขึ้นจริงๆค่ะ แต่ถ้าใครเมื่อยระหว่างที่นวดค่ะ ก็สลับข้างไปมาได้ค่ะ เพราะการนวดเรียกได้ว่าเป็นการกระตุ้นน้ำเหลืองใต้ไขมันที่เป็นสาเหตุให้มีไขมันเฉพาะที่ การนวดจะช่วยกระตุ้นระบบน้ำเหลืองให้ขับออกทางปัสสาวะ นอกจากนี้แล้วน้ำมันมะกอกยังมีคุณสมบัติที่ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นด้วยค่ะ ได้ทั้งขาเรียว ผิวสวยไปพร้อมๆกัน แบบนี้ไม่ทำไม่ได้แล้วนะคะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากลดต้นแขนนะคะ วิธีนี้ก็เอาไปนวดได้ค่ะ แถมไม่แสบไม่ร้อนด้วยนะคะ ไม่เหมือนผลิตภัณฑ์ที่ขายตามท้องตลาดค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะทำมาจากธรรมชาติแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองมาใช้กันนะคะ ภูมิใจด้วยค่ะ นวดเองลดเองนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าอย่ากินเยอะดีกว่าค่ะ ช่วงทอล์กวันนี้ค่ะ มีสาวๆถามมาว่าแก้มไม่เต่งตึงเลย จะทำยังไงดีเอาละค่ะ ก็อยากจะแนะนำวิธีง่ายที่สุดเลยนะคะ เป็นวิตามินที่เราจะต้องรับประทานทุกวันค่ะ คือวิตามินซีค่ะ วิตามินซีนะคะ จะเข้าไปเสริมสร้างคอลลาเจนที่มีอยู่ในผิวค่ะ เราสามารถหาวิตามินซีได้จากมะนาวค่ะ หรือว่าส้ม หรือว่าวิตามินซีสกัดค่ะ ทานพวกนี้เข้าไปนะคะ ผิวพรรณของเราก็สามารถเสริมสร้างคอลลาเจนได้ค่ะ แต่อย่าลืมค่ะ อย่าลืมนะคะ เราต้องหมั่นบำรุงผิวด้วยค่ะ เป็นผู้หญิงอยากจะสวยใครว่ายาก เออแต่บอกว่ามันก็ยากนะคะ เพราะเราต้องดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้า ต้องสวยจากภายในถึงภายนอก แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ BeautyBeBelle ช่วยได้ ใครมีทริคดีๆนะคะ หรือว่าใครมีคำถามเกี่ยวกับความสวยความงามเข้ามาที่นี่เลยค่ะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บิวตี้บีเบล ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ช่องแปดนะคะ บ๊ายบาย ขอให้สวยๆกันทุกคนเลยค่ะ เพียงปัญหาเรื่องการอุดตันรูขุมขนนะคะ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ วิธีที่จะทำความสะอาดให้ได้ล้ำลึกจริงๆนะคะ ก็ต้องเป็นการอบไอน้ำใบหน้าค่ะ
On a Monday, left you in the flight touchdown.
การแต่งแบบ Beauty Blossom นะคะ จะทำให้สาวๆทุกคนนะคะ กลายเป็นสาวหวานเพราะเหมือนเนรมิตสวนดอกไม้มาอยู่บนใบหน้า
Than you are right now. Safe.